โซฮาละคัง
ฮอดบ้านแล้วครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุคนเด้อ มื้อนี้มาบ้านเกิด มาวัด ปกติก็สิมาไหว้พ่อไหว้แม่สิมาสรงน้ำพ่อน้ำแม่ บาดนี้เหลือแต่ดูกยังว่า แล้วสิมาสรงดูกเพิ่นอยู่ธาตุอยู่นี่
อันนี้
มันคนเฮา
ทุกปีเฮามาแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายเนาะ แต่เฮาก็มา
มันเป็นเหตุของมื้อว่างเฮาก็ได้มานะครับ ไปเบิ่งพู้นธาตุเหลือแต่ธาตุพ่อกับแม่ เพียงคิดฮอดพ่อแม่ก็นี่ล่ะ มันเป็นเรื่องเล่าเกิดจากชีวิตจริง น้องเฮงๆ วันนี้จะมาสรงน้ำปู่กับย่า
มันปิ้นตลอดเลยนะ บ่ลงดิน
ฮะ ไป ไปพุ่น พุ่น โอ้ย เพิ่นกำลังปูสาด มันไปด้วยนี่มันบ่มีเด็กห่มอยู่เด้ล่ะ โอ้ เมียกับพ่อเมียเนาะ แฮงฮ้อนแฮงใส่เสื้อแขนยาวให้กูเห็น มันเป็นฮีตของประเพณีที่พาเฮ็ดกันมานะครับ ระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่ ตั้งแต่ตอนไปรับรางวัลมาจากรายการไมค์ทองคำ หมอลำฝังเพชรนะครับ เป็นรางวัลปรมาจารย์หมอลำดอกคูณทองคำ กับเอามานี่มาให้เพิ่นเบิ่ง จักเห็นบ่เห็น ตอนเพิ่นบ่ทันได้ตายให้ฟ้าวเฮ็ดความดีนำเพิ่นเด้อ ผมขอแจ้งขอบอกไว้ส่ำนี้ มันบ่มีโอกาสที่เฮ็ดนำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นตายหนีจากแล้ว รวยล้นฟ้าก็ซื้อพ่อซื้อแม่ขึ้นมาบ่ได้
บางคนก็บ่ทันได้เฮ็ดดีนำพ่อนำแม่ แต่ผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดก็ฟ้าวเฮ็ด ถ้าเพิ่นยังอยู่ ถ้าผู้ใดเสียไปแล้วก็บ่เป็นหยัง เฮาก็พยายามใส่บาตร ถึงจะฮอดเพิ่นบ่ฮอดเฮาบ่ฮู้หรอก แต่ว่าเฮ็ดด้วยใจเนาะ ก็ดีคือกัน ซั่นล่ะว่า ไป ตามมา
ไปลูกไป ยืมนำปู่ก่อนใจ
ลุงไปก่อนเด้อ เพิ่นว่าสองน้อง
เอามาไหม
ว่าอยู่นำ ว่าให้ลุงไปก่อน
ลุง นี่ก็สอง
สาม คนมีสามองค์
สามองค์ก็ไปเอามาแต่แม่เฒ่า
เอามาแต่ละแม่ยาย ยาย เอามาแต่ละแม่
น้ำหยาด
น้ำอยู่เทิงหั่น
น้ำหยาด
เจ้าเอาเป็นขวดมา
เจ้าเอามานี่ เอาไว้ใส่
เอาไปเอาน้ำก่อน
น้ำมันมีอยู่ปู่
ไปเอา
น้ำ
น้ำมันมี
เรียกอย่างนี้
น้ำขวดมีอยู่
น้ำขวด หยาดนำกันนี่แหละ จุ่มกันโลด
เอามาเมื่อกี้เนี่ย
ถวายพระนำบ่
น้ำขวด
มีบ่
บ่แล้ว
น้ำขวดมาถวายพระนำ แล้วก็น้ำหยาด
แล้วท่านก็ไปเปิดน้ำก๊อกมา
มันทุกตัวแบบแต่ที่ออกเบิด เปิดเฮียนตัวของบัดสุดท้าย
ไปตัว พ่อใหญ่ปันแม่ใหญ่บางเอ้ย พงเอ้ย ลูกเต้า มาแล้วเด้อลูกหลาน ลูกไผ่จักใส่ต่อใส่
ขอบุญ
ขอบุญบารมีพ่อกับแม่ ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองเด้อบัด ไป ดี
ปัญหาแต่งเหรอ ปัญหาขอไปเก็บดอกไม้ เออ โต้เขาเจ้าบ่
บ่ทันแล้ว